นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโอทนังโอทกังวรัง พุทธัสสะ โอเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกาม และน้ำมันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า จับเครื่องไทยทานเด้อ อิมานิมะยังพันเต มาตกาภัตตานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกาภัตตานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ธรรมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานัง สัพพสัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกาภัตตาหาร ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัยไทยทาน เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อม้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์ โปรดจงรั
โปรดจงรับ
บ มาตกาภัตตาหาร
มาตกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประกา
คือสุขในมนุ
ร คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ถวายแด่
ถวายแด
หล่วงปู่เสากันตาสีโล
หลวงปู่เสากันตสีโล
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
หลวงปู่ขาวอนารโย
หลวงปู่ขาวอนาลโย
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
มานิ
มานิ
ถาวรมหาเถระ
ถาวรมหาเถระ
หลวงปู่พระธรรมทิติยาน
หลวงปู่พระธรรมทิติยา
สิงห์
สิงห์
สุทธาจิตโต
สุทธาจิตโต
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระราชปริยัตยาก
พระราชปริยัตยากร
ร บุญเรืองสารโท
เมืองสารโท
เป็นต้นและขออุทิศให
เป็นต้น และข้ออุทิศให้
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลา
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลา
ย สาม มีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารัก
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ผีสางวิญญาณ
ร ผีสางวิญญาณ
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที
พระแม่นางธรณ
่ พระแม่นางธรณี
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุกา
และอนุโมทนาสาธุการ
ร เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความทุ
ถ้ามีความทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งขอ
ขอจงให้สำเร
ง ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องรองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
ถวายผ้าไตรก่อนเด้อ พร้อมกันเด้อ เอาหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาต้นบุญของคุณแม่วรรณา มานิตยกุลคุณโยมนกปินิดาพร้อมญาติญาติเด้อ
คุณแม่วรรณามานิตยกุลนะครับ จะได้ถวายต้นเงินนะครับ ต้นปัจจัยนะครับ
ตรงไหนสะดวกก็เจริญพรได้เลยเอาหนึ่ง
พร้อมด้วยญาติธรรมนะครับเนี่ย
สองสามสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เอาเข้าถวายหลวงตาได้เด้อต้นนั้นเอาโยมแม่เข้าไปถวายจับด้วยกันเด้อเอาเข้าไปจับด้วยกัน ทีละต้นเด้อเอา จับด้วยกันจะได้ สมบูรณ์หนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอามาว่างโลดเด้อ
ถวายปัจจัยเป็นล้านเนาะตั้งแต่เกิดได้ยังมาก็บ่เคยถวายจักเถื่อ
เป็นบุญเบิดแล้ว
เป็นแสนแต่ยังบ่ได้เคยพอนี่เป็นล้าน บ่แม่นธรรมดา อ้าวต้นบุญคุณแม่ชีอุดรตัดสุวรรณพร้อมญาติญาติเด้อหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาภัตตาหารใส่ก่อนเนาะอาจารย์สุนันท์เดี๋ยวก่อนเด้อเอาภัตตาหารใส่ก่อนจะได้
หลายรายการด้วยกันนะครับ ทางครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์ดอกเตอรสุนันท์สุมังคโลนะครับจากพิษณุโลกโน่นนะครับ
สะดวกเอาภัตตาหารสังฆทานเด้อยกเข้ามาถวายน้ำกันเด้อ
โยมณัฐพรนะครับ
เข้ามาเลยมา น้ำดื่มก็เข้ามาถวายเลยยกมา
คุณแม่วรรณามานิตยกุลพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ
ถวาย
เด้อถวายต้นเงินต้นปัจจัยนะครับพี่สาวของพระเดชพระคุณหลวงตาอีกนะครับ
หนึ่งสองสา มสาธุ นิพพานะปัจจโยโหต
ญาติโยมทางบ้านุก็อนุโมทนาสาธุการมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลด้วยกันเด้อ
ต้นบุญพระอาจารย์สุนันท์เด้ อ
นะครับพระอาจารย์ดอกเตอรสุนันท์นะครับสุมังคโลนะครับจากพิษณุโลกนู่นนะครับ
อาจารย์ด็อกเตอร์สุนันท์สุมังคโล
เดินทางมาพร้อมด้วยโยมณัฐพรนะครับ และญาติธรรมนะครับมาถวายจตุปัจจัยไทยทานนะครับและก็บำรุงธาตุขันธ์พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
สาธุกับอาจารย์ด็อกเตอร์สุนันท์ หนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาต้นบุญเด้อสร้างตึกสงฆ์อาพาธหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ขาดอีกอยู่ประมาณสี่สิบเก้าล้านเด้อเนาะใส่กันเด้อ เอา ลามเอียงอาจารย์ดอกเตอร์ เอานิมนต์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนคณะสงฆ์รับ ไทยธรรมทางโน้นนะครับ นะรับ สิ่งของแล้วก็น้ำดื่มมาหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุการร่วมกันเด้อ
เจริญ